ครับผมก็นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมานะครับเป็นชุดจับคู่สิบหน่วยบนล่างนะครับแล้วก็จะสรุปให้นะครับ อขอชี้แจงนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปดูชุดสรุป นะครับ ขอชี้แจงนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ Apple บวกผิดนะครับ Apple บวกผิดนะครับเก้าตัวนี้เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับตัวนี้จะใส่สี่นะครับ ศูนย์ไม่ใช่นะครับผม ใส่สี่นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ ศูนย์ไม่ใช่นะครับตัดออกเลยครับ เอาชุดใหม่เลยแล้วกันนะครับชุดนี้นะครับ ตัวนี้ผมแกล้งนะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับเดี๋ยวหลายท่านที่เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวจับคู่ให้ใหม่นะครับสองหกเก้านะครับเอาใหม่เอาชุดนี้นะครับ ชุดสามตัว สองหกเก้า สองหกสี่ นะครับแล้วก็ สี่หกเก้านะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ สี่หกเก้าและสี่ หกสี่ นะครับถัดมานะครับเป็นสองห้าเก้า สองห้าสี่ มันได้ชุดนี้นะครับผมคือตัวนี้ Apple บวกผิดนะครับหลายท่านทักมาอยู่แล้วถัดมานะครับก็จะเป็น นะครับ สี่ห้าเก้า นะครับ สี่ห้าสี่ นี่ครับ หนึ่งมีนานะครับ หกห้าพรุ่งนี้รวยแล้วครับ แก้นะครับตัวนี้ไม่เอานะครับแต่ถ้าใครซื้อไปแล้วก็มีนะครับก็ต้องขอแก้นะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับเราใส่สี่ไม่ใช่ใส่ศูนย์นะครับเก้าบวกห้าเป็น บางทีนะครับโอ้โหตัวเลขก็สับสนเหมือนกันอ่ะทีนี้แก้ให้แล้วนะครับ อย่าลืม นะครับ Apple ฝากไว้ด้วยนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สมาชิกท่านไหนที่ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด เนี่ยแอดเข้าไปนะครับ Apple ก็อาจะ ขอบพระคุณอย่างมากนะครับทำไมถึงขอบพระคุณนะครับเพราะว่าเป็นเว็บที่นะครับเป็นสปอนเซอร์ Apple เลยแล้วกันเนาะอ่ะก็พูดกันตรงๆนี่แหละครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าแอดไปเนี่ยแค่บอกว่า Apple แนะนำมานะครับบอกแค่นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยไทยเลขวิ่งเลขสรุปนะครับเดี๋ยวท่านจะได้รับแน่นอน นะครับ แอท เอ พี เจ็ด เรามีแอดนำหน้านะครับและก็กล้าการันตีว่าไม่มีโกงเว็บนี้ราคาดีแน่นอนนะครับแอดไหมครับนะครับย้ำนะครับแอดไปครับผม อ่ะวันนี้นะครับ มา เรามาสรุปล่างกันก่อน หลักสิบนะครับ หลักสิบล่างนะครับที่ Apple ได้ นะครับจะมีเจ็ดกับเก้า นะครับในชุดของหลักสิบล่างที่กับผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับได้เจ็ดกับเก้าอ่าทีนี้ Apple ก็จะลงก่อนหลักสิบนะครับได้ผมวางไว้ที่เจ็ด กับเก้าหลักหน่วยแล้วครับ หลักหน่วยผมได้คู่ห้า ตัวที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยได้คู่ห้า อ่าผมวางไว้ก่อนหลักหน่วย แล้วทีนี้มันยังเหลือ สอง สาม แปด หนึ่ง นะครับถ้าเหลือสอง สาม แปด หนึ่งเนี่ย เราจะเอาตัวไหน นะครับจะเอาตัวไหนเรามาดูชุดนี้ ถ้าอย่างนั้นนะมาดูล่างเลย มันเหลือสอง สาม แปด หนึ่งใช่ไหมครับฉะนั้นเรามาเปรียบเทียบตัวนี้เลย นะครับเดี๋ยวมันจะมีชุดสองตัวล่าง นี่ครับ นะครับหลักหน่วยเห็นไหมครับ สอง สาม แปด หนึ่งหลักหน่วยเราชนเลขหนึ่งอ่ะเห็นไหมครับ ชุดสองตัวล่างชนเลขหนึ่ง Apple ก็จะใส่เลขหนึ่งเลย นี่ครับ ทีนี้ มันเหลือสอง สาม แปดอ่ะสอง สาม แปดมาดู มีไหม สอง สาม แปดมีไหมครับหลักหน่วยล่าง อันนี้ให้เล่นบนล่างนี่ครับมันมีสองกับสามอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมาเปรียบเทียบกับเลขวิ่งเลยทีนี้ อันนี้สองตัวบนได้แปดนี่ครับเลขวิ่งบนล่างได้สอง Apple ก็จะวางไว้ที่สองหลักหน่วย นะครับชุดล่าง นะครับ นี่ครับหลักสิบล่างได้เจ็ดกับเก้าชุดล่าง Apple ก็จะวางไว้ที่สอง นะครับนี่คือชุดเต็มนะครับทีนี้จับคู่นะครับมันได้ง่ายนะครับมันจะได้ที่ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ เก้า ห้า เก้า หนึ่งและเก้า สอง จริงๆแล้วผมอยากวางเลขสามนะครับ นะครับอ่ะผมเอาวางเลขสามดีกว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรครับถ้างั้นเนี่ย ร่างนะครับหลักหน่วยมันจะมีแปดตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เนี่ยมันมีแปดกับหนึ่ง Apple ก็เลยวางไปที่ ห้า หนึ่ง สองเอาสอง นะครับ ทำไมถึงเอาสองครับ เพราะว่าแต่บางครั้งนี่มันก็ไม่แน่เนาะ สองเนี่ย สองกับสามมันก็ชนสิบล่าง เนี่ย สองกับสามชนสิบล่าง ไม่แน่นะสองกับสามนะครับก็น่าลุ้นเลยแล้วกัน นะครับส่วนหลักสิบผมวางไว้ง่ายในเจ็ดกับเก้าเนี่ยที่มันได้คู่กันเนี่ย หรือจะเอาสามไหมล่ะอ่ะผมจะวางสามไว้ให้เอาชุดเต็มอ่ะหลักสิบอ่ะมาเลยมา นี่ครับถ้าสามนะครับ สามวางหลักสิบสามห้า นะครับอ่าเอาง่ายๆเลยครับมันก็จะได้ที่ถ้าเป็นสามจริงๆมันก็จะได้แค่สามห้า สามหนึ่ง และสามสอง นี่คือชุดล่างนะครับเต็มๆเลย นี่ครับ สามนี่ส่วนตัว แอดเปิล นี่เป็นตัวรอง นะครับหนึ่งมีนาเนี่ยร่างอ่ะผมลงไปก่อน ชุดสรุปสิบ สิบหน่วยนะครับ อ่ะหนึ่งมีนา หกห้า ได้แล้วนะครับอ่ะล่างได้แล้วทีนี้มาดูบน นะครับ มาดูบนกันก่อนหลักร้อย นี่ครับ ที่ แอดเปิล ลงให้ก็คือได้สองกับสี่นะครับร้อยบนนะครับอ่า แอดเปิล วางไว้ก่อน ได้สองกับสี่ ร้อยบนทีนี้เนี่ย มาดูหลักสิบ นะครับหลักสิบได้ตัวไหนนะครับชุดสองตัว หลักสิบ แอดเปิล ได้เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับสิบบนผมก็จะวางเลยครับสิบบนนะครับได้ เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับทีนี้ หลักหน่วยล่ะ นี่ครับหน่วยบนผมก็ได้เจ็ดกับหก นะครับผมวางไว้ก่อนนะ ได้เจ็ด กับหก หลักหน่วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ มันยังเหลือห้ากับแปดเราจะเอาตัวไหนเอ่ยห้ากับแปดเราก็มาดูว่าชุดสองตัวบนเนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดสองตัวบนนะ มันยังเหลือห้ากับแปดนะครับชุดสองตัวบน อันนี้สองตัวล่างอันนี้บนล่างนะครับ เหลือ สองกับแปดอันนี้สองตัวบนนะครับ ทีนี้เนี่ยนี่ นี่ครับหน่วยบน หน่วยบนตัวนี้มันจะได้ที่หกกับแปด ทีนี้มันยังเหลือแปดอยู่เห็นไหมครับหลักหน่วยเนี่ย ชุดสองตัวบนใช่ไหมครับเหลือแปดนี่ แอปเปิล ก็จะใส่แปดเลย หลักหน่วย นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นแปดหนึ่งตัว นี่ครับ นะครับผมจะวางแปดไว้เลยหลักหน่วย ทีนี้ถ้าสมมติว่าจับคู่นะครับเอาแบบชุดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวางชุดเต็มให้ก่อน สองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดหก สองเจ็ดแปดนะครับอ่าชุดเต็มเลยนะครับนะสอง นะครับเจ็ดเจ็ด สอง เจ็ดหก สองเจ็ดแปดนี่คือชุดเต็มนะครับ สองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดหก สองเจ็ดแปดนะครับแล้วก็สองเก้าศูนย์ อ่าสองเก้าเจ็ด สองเก้าหก แล้วก็ สอง เก้าแปด นะครับสอง ศูนย์เจ็ด สอง ศูนย์หก และสอง ศูนย์แปด ถ้าเข้าจริงนะครับตัวละบาทสองบาทยังไงก็กำไร นะครับ นะครับนี่คือหลักสองนะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะเป็นหลักร้อยที่สี่ มาเลยครับหลักร้อยที่สี่ก็จะได้ที่สี่ เจ็ดเจ็ด สี่ เจ็ดหกและสี่ เจ็ดแปดเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับแกนเย็นชุดสามตัวสี่ เก้าเจ็ด สี่ เก้าหก และ สี่เก้าแปด สี่ ศูนย์เจ็ดและสี่ศูนย์หก และ สี่ นะครับศูนย์แปด สามตัวตรงโต๊ดนะครับนี่คือชุดสามตัว อ่ะทีนี้นะครับหนึ่งมีนา เดี๋ยวผมตัดให้ทีนี้ นี่คือชุดเต็มถามว่าจะเน้นตัวไหนนั้นมาดูครับ เรามาดูชุดสองตัว บนล่างก่อนมันจะมีตัวชนอยู่เดี๋ยวผมจะวงกลมให้นะก่อนที่เราจะไปดูชุดสามตัว นี่ครับเรามาหาเทียบตัวชนก่อน สี่สองมีไหม สี่สอง สี่สองไม่มีครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสอง ไม่มีนะครับ เก้าสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้าสองเก้าสามเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองอ่ะผมจะวงไว้ให้ก่อนตัวเน้นนะครับเจ็ดสองมันจะมีแถวนี้นะครับ ก็คืออาจจะออกตัวโต๊ดก็ได้ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเจ็ดสอง ทีนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นชุดบนล่างเดี๋ยวเรามาเทียบชุดบนโดยเฉพาะเลย นี่สองตัวบนอ่าแบบเต็มเลยสองตัวบนเดี๋ยวผมเน้นให้ สองตัวบนหกชุดได้ตัวไหนครับเจ็ดแปดมีไหมครับใส่เลยครับวงกลมเป็นตัวเน้น นี่ครับ เจ็ดแปดชนแล้วครับวงกลมตัวเน้นนะหกแปดมีไหมครับ เจ็ดแปดหกแปด หกแปดหกแปดหกแปดเจ็ดแปดหกแปดไม่มีนะครับหกแปด อืมหกแปดไม่มีแล้วทีนี้ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่ะทีนี้หกศูนย์เจ็ดศูนย์มีตัวไหนครับ หกศูนย์เจ็ดศูนย์มันจะมีตัวนี้ศูนย์เจ็ด นี่คือหกศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์หกและสองศูนย์เจ็ด และสี่ศูนย์เจ็ดและสี่ศูนย์หก นะครับตัวที่ชนเนี่ยเห็นไหม หกแปดเจ็ดแปดนี่มันจะมีเจ็ดแปดเอ๊ะหกแปดก็น่าลุ้นนะครับ เนี่ยมันมีเจ็ดแปดเนี่ยอ่ะสองเจ็ดแปดเดี๋ยวผมจะวงกลมให้นะครับตัวที่ชนจริงเนี่ย นะครับนี่ครับคือตัวที่ชนนะครับ ตัวเลขที่ชนกับชุดสองตัวบน ทีนี้เนี่ยเน้นเรา เน้นบนเนี่ยมันมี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 เลขเก้ากับเลขสองใช่ไหม ถ้าเน้นบนมีเลขเก้าก็จะเป็นแถวนี้ถ้าเน้นสองเลขสองก็จะเป็นแถวนี้แถวนี้เนี่ยผมว่ามัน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 น่าลุ้นนะครับ ผมว่ามันน่าลุ้นนะครับทีนี้เนี่ย มันจะมีชุดสามตัวที่แอดเปิลแก้ให้ใช่ไหม นะครับที่แอดเปิลแก้ให้ชุดสามตัวบนเดี๋ยวมาดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันชุดสามตัวบน ภาวนากับชนสูตรชุดสามตัวบนด้วย หกเก้าสี่หกเก้าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม สี่หกเก้าสี่เก้าหก เอาละครับ สี่หกเก้ากับสี่เก้าหกชน ตัวไหนอีกครับนี่นี่นี่ตัวเน้นเนี่ยสี่หกเก้ากับสี่เก้าหกเนี่ยชนไปแล้วหนึ่งตัว ต่อไปสองหกสี่หกสี่สอง สองหกสี่กับหกสี่สองมีไหมครับไม่มีนะครับสองหกสี่ กับหกสี่สองไม่มี แล้วก็สองห้าเก้า นะครับ สองห้าเก้าและสองห้าสี่มีไหมครับสองห้าเก้า และสองห้าสี่ ไม่มีนะครับคือตัวเลขมันเหมือนมันจะมาโต๊ดเลยนะทุกท่าน นะครับ ตัวเลขมันเหมือนจะมาโต๊ดเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้สี่หกสี่เนี่ยโอ้มันจะเป็นสี่ศูนย์สี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้าโอ้ยชนนะสี่ห้าเก้านี่หรือว่าแปดเก้าสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับเจ็ดเก้าสี่อะไรอย่างเงี้ย เก้าหก นี่นี่นี่สองเก้าหก นี่นี่ สี่หกเก้าสองหกเก้า สี่หกเก้าสองหกเก้าเป็นสองเก้าหก และสี่หกเก้านี่ครับนี่มันก็จะได้ชนอยู่เนี้ยอ่ะทีนี้ ให้เลือกเล่นตัวที่เน้นนะครับเน้นที่ผมวงกลมให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นชุดเต็มก็ไม่ว่าส่วนใครที่อยากจะเล่นนะครับชุดวงกลมให้นั่นคือชุดเน้นผมต้องไปก่อนนะครับคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับ คลิปสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการรับชมวันนี้นอนหลับพักผ่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันนะครับนี่คือชุดบนเน้นวงกลมสีแดงนะครับแล้วก็ ชุดล่างนะครับ แอดเปิล จะเน้นให้ตัวไหน โอ้ยผมนี่ครับผมเน้นให้หกตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับตัวนี้คือชุดรองแค่นั้นน่ะเลขสาม อันนี้ตัวรอง อันนี้คือเน้นอ่ะทีนี้ให้เรียบร้อยแล้วล่างก็คือล่าง บนก็คือบนตรงโต๊ะสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ